นี่ครับผม ขวามือเรา จะเป็นบึงบางรักนะผม เราขับไปเรื่อยๆครับผม ขับไปเรื่อยๆ บ่อ จะเลยบึงบางรักมาประมาณ ลุ่มๆโลครับผมถ้าผมคาดเดานะผม มาจากฝั่งโตโยต้านะผม ขวามือจะเป็นปั๊มปตท. อันนี้เราเลยไปก่อนนะผม จะมีซ้ายขวาซ้ายขวาบ้างพอดีจับพวงมาลัยไปถ่ายไปครับผม ถ้าเราขับตรงมาเรื่อยซ้ายมือจะมีปั๊ม อันนี้เราค่อยๆชะลอรถนะผม ใกล้จะถึงแล้วผม เลยโค้งมันนิดนึงจะอยู่ขวามือครับผม โค้งตามพวงมาลัยครับผมตามคลิปเลยครับผม จะเห็นตึกครับผมทีนี้ตีไฟเลี้ยวเลยครับผม ตีไฟเลี้ยวขวานะผม ค่อยๆชะลอครับผม นี่ครับผม ที่จอดรถเยอะน่าดูครับผม นี่ครับผม มันถึงนะครับผมบ่อ ซุ้มเยอะครับผม โล่งนะครับโล่งด้วยครับผม ไม่ต้องห่วงครับผมรองรับนักกีฬาตกปลา ได้หนาแน่นมากครับผม เดินยังไม่ถึงหลังบ่อแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วผม ผมบอกเลยว่าโคตรใหญ่มากครับผม โดยความยาวนี่ผมบอกเลยว่าเหลือล้นเลยครับผม ไปสุดนู่นเลยครับผม ความกว้างนี่ก็ ใช้ได้เหมือนกันผม สำหรับซุ้มเนี่ยโอ้โหมีเยอะมากครับผม ยังไปได้อีกนะครับผม พอดี มันมีต้อนรับอยู่ 2-3 ตัว <laughs> ไม่กล้าเดินเข้าไปเผื่อมันไล่ บ่อใหม่ใหญ่กว่าเดิมแน่นอนครับผม นี่แค่กลางบ่อนะผมที่ผมยืนอยู่ ถ้าไปอีกก็อีกครึ่งหนึ่งครับผม ผมพาชม ทางเข้าบ่อ ที่จอดรถน่าจะ รับได้หลายคันอยู่ครับผม ครับที่จอดรถนี่ ตรงมายาวๆเลยครับผม หลายสิบคันเลยครับผม ครับผมสำหรับที่นี่ได้สอบถามพี่เอกมาแล้ว น่าจะกว้างราวๆประมาณ 70-80 นะผม 70-80 เมตรนะ ยาวน่าจะเกือบ 350 เมตรได้ครับดูจากระดับสายตานะผม ลึก น่าจะ 4 เมตรนะผมผอ.เอกกำลังพายเรือแล้วผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ เราพามาชม บ่อ เอกกุหลาบฟิชชิ่งปาร์คบ่อใหม่ครับผม เดี๋ยว เราให้เปิดเต็มตัวเดี๋ยวเราจะมา เยี่ยมเยียนกันใหม่ครับผม วันนี้พามาดูแบบคร่าวๆก่อนครับผม ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า